เจ้าน่าจะคิดว่านางเป็นตัวจริงสิ
ก็ก็ทำไมเรา
เฮ้ย ก็ไหนเจ้าบอกว่าคนรวยมักจะชอบรังแกคนอื่นดูนี่แล้วดูนาง บ้าอำนาจเอาแต่ใจชอบรังแกเราสองคนแถมยังวางเพลิงอีก
ฮะ ฮะ
เออ
นางน่ะเหมือนเหมือนนี่นี่เหมือนพวกคนหนูน่ะคือนางอาจจะ
โอ้ อะอะฮะจิ๊ก
เป็นองค์หญิงตัวจริงก็ได้นะ
โอ้เหรอ
ฮะ
เออ
อืม
เนี่ย
อืมเนี่ยหน้าอย่างเงี้ยนะ
เฮ้ย มีเหตุผลอาจจะเป็นตัวจริงก็ได้
อืม
อืม
เหลวไหลนะข้าเป็นองค์
จะ
เอาแล้วไง
หญิงนี่นะนี่จะบอกให้นะ พระเจ้ารังแกข้าทอดทิ้งไม่ดูแลข้าถ้าถึงเวลานะข้าจะเอาขึ้นเป็นสองเท่าเลย
อืม
จะ
ดูดิเห็นไหม
ดูดูพูดพูดพูด
เด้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 เอาละกำลังเซ็งไม่มีเรื่องยุ่งยุ่งอยู่พอดีเลย เฮ้ย ข้าจะพาเจ้าเข้าวัง
เฮ้ยจริงเหรอ
อ่าจริง
ฝ่าบาทได้รับสั่งให้มาเชิญท่านทั้งสาม อีนี้แต่ทำไมท่านมีสี่คน
ฮะ ฮะ ฮะ
อ่า ฮะเออ
นี่ นี่นี่จะจะบอกให้นะ
อะไร จับมือทำไม
นี่เป็นศิษย์คนใหม่ที่อาจารย์เพิ่งรับมาแต่ท่านน่ะดันลืมซะงั้นน่ะแต่เพราะเขาไม่เชื่อฟัง
อ๋ออ๋อ อ๋อ
ก็เลยต้องมัดเอาไว้คุมพฤติกรรมหน่อย
อ๋ออ๋อ
รบกวนไปทูลว่าเรามีกันสี่คนสี่คนไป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 สิเชื่อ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 
อ๋ออีนี่ได้นายจ๋าอีนี่ได้ได้
เดี๋ยวนี้อย่าเพิ่งไปนะข้าเป็น
เดี๋ยวบัดเดี๋ยวบัด หยุดแหละองค์หญิงองค์หญิงฟังให้ดี ตอนนี้แค่เสกให้ใบถ้ายังอาละวาดอีกอ่ะจะเสกให้ตัวแข็งให้ขยับไม่ได้อีกเลยยืนดีๆถึงว่าเจ้าอาวาสถึงต้องขังเอาไว้ไม่งั้นซนตายเผาวัดไปละ โอ้ โอ้
อ่า
ถว
ถวาย
ถวายบังคมฝ่าบาท
ายบังคมฝ่าบาท
อีนี่นะท่านบอกว่ามีศิษย์สามคนทำไมเพิ่มมาอีกคน
เอ
อ๋อ
อก็คือ
อ้าวอ้าวอ้าวอย่าอย่าอย่าติดอ่างเลยนี่เป็นศิษย์ใหม่ที่อาจารย์เพิ่งรับที่อินเตอร์เรียนนี่เองใช่ไหมอาจารย์
อ๋อใช่ใช่แล้วใช่แล้วอาตมามักติดปากบอกว่ามีศิษย์สามคนนะ
โอ้ย
โอ้
นะ
เออ
อ๋อคำนวณผิด
เออ
อ่า
อืม
กระหม่อมได้ดูฤกษ์ยามแล้ววันที่สิบสองของเดือนนี้เป็นฤกษ์มงคลของงานอภิเษก
แล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่
ขึ้นแปดค่ำไปค่ะ
อืม
เท่ากับว่ายังเหลืออีกสี่วันสำหรับเตรียมงานอภิเษก
อะ
ทำไมมันต้อง
องค์หญิงยังทัน
ดี
พูดเสียงสูงตลอด
อยู่
ดีดี ดี ให้กรมพิธีเก็บกวาดเรือนหลิวชุนในสวนให้ราชบุตรเขยและศิษย์พักกันก่อน
ฮะ
ไปอยู่ในสวน
เมื่อถึงวันมงคลก็จะจัดพิธีอภิเษกให้กับองค์หญิง
แล้วค่อยย้ายมาอยู่ในวัง
อะ
จะให้ไปอยู่ในบ่อปลา
องค์หญิงไง
สวัสดีครับ
อะ โอ้โห มา
เออสิทั้งสัวอินเดียนี่ใหญ่จังเลยนะ
อาจารย์
นี่เจ้าดูสิสีทองอร่ามงานแท้ยอดเลยเจ้าดูดิ
ไปเถอะอาจารย์ อาจารย์
เฮ้ยสนสน
อ่ะเกย อุ้ย
โอ้ยกายเล่นอะไร
มา
อะไร
มาลาจารย์โทษทีนะโทษทีนะ
เพื่อนเล่นไม่ได้
อย่าไปยุ่งเขา
อาจารย์
อะอะ
หลิวชุนเตรียมไว้สำหรับรับแขกเลย
อะ อะ ฮะอาจารย์
เชิญตามสบาย
ฮะ
ว้าว
เชิญ
ยินดีเชิญ
ว้าวกว้างขวางจริง
สวัสดี
อะไรแอปเปิลนะเนี่ย
อ่ะใหญ่โตมโหฬารโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ย
สีน้องซัวนี่ของอร่อย
นี่ในนี้ไม่มีคนอื่นเจ้าพูดได้แล้วเอา
อาอาอาจารย์ข้าเสกนางให้ใบอ่ะปรากฏว่านางเข้าวังแล้วจะพูดจาเหลวไหล
เอา เอา มัน
อืมดีจบ
ทำไมยังไม่รีบแก้
หน้า
อ้าวข้าจะแก้นางเลยก็แล้วกันนะได้
อีก
แก้
แก้
ฮะ
ทำไมดีแล้ว
แก้ให้พูด
ได้เพียง
ฉันได้ฝัน
เจ้าหยุดเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเสก
ค่ะ
ให้ใบเฮ้ย
อาจารย์อาจารย์คือคือข้าจะบอกว่าข้าได้กลับมาวังแล้วข้าจะเอารูปนั้นให้ท่านดูนะเพื่อพิสูจน์ว่าข้าพูดความจริง
อืมเอ๊ะ เฮ้ยเดี๋ยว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 เจ้าจะวัวเอาไปไหนเนี่ยองค์หญิงได้วางตัวจริงหรือตัวปลอมข้าจะตัดสินใจเอง
ใช่ ศิษย์พี่ใหญ่ถนัดด้านนี้เขาแยกออกว่าเป็นคนหรือปีศาจ
อืม อืม
นั่นสิเจ้าอยู่รอที่นี่ดีกว่านะ
<laughs> ไม่อย่างนั้นน่ะด้วยนิสัยของข้าเทพสวรรค์ข้ายังอัดเลยแค่องค์หญิงอย่างเจ้าเดี๋ยวมันดอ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 นขวน
โอ๊ ย
เอ้ย
หน้าตาแหก
นี่
เฮ้ย
อืม
<laughs> อาจารย์ยังไงเราก็เข้าวังมาแล้วเจอองค์หญิงตอนไหนก็ได้เข้าไปแป๊บเดียวนะอาจารย์นะแวบ วีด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 
เฮ้ย
อ้า
ตบไปตายเลย
วีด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 
ตบไปตาย
คารวะนายท่านฝ่าบาทได้ข้าบัญเชิญท่านไปร่วมชมอุทยาน
อ๋อได้อย่างนั้นเดี๋ยวเข้าไป
หมอ
อืมดี
โอ้เดี๋ยวอร่อยจริงๆนะ
โอ้ได้สินะ
โอ้ยกายขอเจ๋ง
จ้าจ้าจ้า
ครับอาจารย์
อาจารย์
ข้าจะไปข้างนอกสักพักหนึ่งอย่าแต่กินสิเฝ้านางให้ดี
อื ม อาจารย์ถ้าไม่ต้องห่วงหรอกถ้าคราวนี้น่าจะฆ่าคนนะเขาไม่ปล่อยนางไว้นะ
ใช่แล้วอาจารย์ถ้าไม่ต้องห่วงพวกข้าไม่ปล่อยให้นางหนีแน่อืม
รถ รถ อืมอืม
เอองอเจ๋งดูไปไก่ด้วยนะ
อืม
ได้
อืมเฮ้ย
เฮ้ยเลิกกินได้แล้ว
ต้องเฝ้าอีกชั้นนะ
โอ้
อาจารย์ไม่ให้เจ้ากินแล้ว
อะไรติดคออีกอ่ะฮะ อืม
เอ๊ะจะไปไหน
อืม
ฮะ
ข้าไม่ได้กลับบ้านมาปีนึงแล้วอย่าไปเดินเล่นหน่อยไม่ได้เหรอ
อืมไม่ได้
ไม่ได้
แล้วมันจะมาหนีบซ้ายหนีบขวาก็จะหนีพ้นเหรอ
ไม่ได้
อ้าว
เจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้า
อืม
อืม อืมอืม
อืม
มาอืมอืม
ถวายบังคมฝ่าบาท ฝ่าบาท อาตมาเดินทางหมื่นลี้มาถึงอินเดียไม่เคยรู้จักกับองค์หญิง เกรงว่าเมื่ออยู่ร่วมกันแล้วคงจะเข้ากันยาก อาตมาอยากให้ฝ่าบาทช่วยบอกถึงนิสัยขององค์หญิงบ้าง
เขาบอกตามตรง ที่องค์หญิงเลือกท่านมาก็มีเหตุผลอยู่นางมักจะฝันเห็นผู้ชายคนหนึ่งและได้วาดเป็นรูปออกมาหน้าตาผู้ชายคนนั้นเหมือนกับท่านไม่มีผิด
อ๋อ บนโลกนี้มีเรื่องประหลาดเช่นนี้ด้วยเหรอ
ฮะมีประหลาดกว่านั้นอีกในช่วงหนึ่งปีนี้นางเปลี่ยนไปมากเลย
หมายความว่ายังไงอะ
องค์หญิงเป็นคนที่เอาแต่ใจมีเรื่องอะไรไม่ถูกใจก็จะตบตีดูว่าอาหารไม่ถูกปากก็ผลักโต๊ะคว่ำชามหมดถ้าใครไปกวนนางนางอาจจุดไฟเผาบ้านก็ยังทำได้
อืมนั่นเป็นนิสัยขององค์หญิงจริงๆ
เฮ้ย